สวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับหมากโจรก่อนคลิปที่ 7 นะครับผม จากรูปนะครับผม ตรงนี้บอกไปแล้วนะครับผมตรงนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ ตรงนี้บอกไปแล้ว ตรงนี้บอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกทางนี้นะครับผมเราเดินตานี้นะครับเป็นตาเดินตาเดียวที่ถูกต้องนะครับผม เขาก็จะเดินได้อยู่2ทางคือตานี้แล้วก็ตานี้ แล้วก็ตานี้นะครับผม3ทางนะครับพูดผิด โอเคไปตั้งกระดานกันก่อนเลย เดินนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมเขาขึ้นมาปุ๊บนะครับเราขึ้นนี่เลย มานี่นะครับเราเดินนี่นะครับตาเดินที่ถูกถ้ามาตานี้เราต่อเลยนะครับผม ต่ออย่างนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เขาเดินมานี่นะครับเราก็ขึ้นไป เข้ามานี่เราแทรกเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเดินได้อยู่3อย่างนะครับผมเหมือนกันก็คืออุดตัวนี้นะครับเสมอ เดินตัวนี้เสมอนะครับแล้วก็เดินตัวนี้เสมอนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูอุดกันก่อน อุดปุ๊บแน่นะครับ เราขึ้นนี่เลยนะครับผมอันนี้เราตัดออกทางนี้นะครับผมปุ๊บนี่ นะ เข้ามาปุ๊บนะครับขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับพยายามมองให้ออกนะครับปกติเราจะอุดกันใช่ไหมครับ อุดกันใช่ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีนะครับเราเดินอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปเปิดนะครับไปเปิดช่องอย่างนี้นะครับ พยายามสังเกตแล้วก็เล่นแบบนี้บ่อยๆจะ เก่งขึ้นนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเดินมาตานี้เราเข้านี่เราก็ชนะเลยนะครับผม โอเคแต่เกิดว่าไม่เข้าเดินตานี้เราก็กินฟรีเข้าไปจะเข้าฮอตเป็นเสมอกันนะครับผม ก็เข้าฮอตไปไล่ออกมา ปึ๊บนะก็เล่นฉลาดหน่อยก็เล่นอย่างนี้เลยนะครับจบไวด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูแยกอื่นกันต่อ ย้อนกลับไปก่อนปึ๊บ เมื่อกี้อุดนะครับ คราวนี้ มาตานี้บ้างนะครับตานี้ก็เสมอเหมือนกันนะครับผมกินกิน หรือขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผมเอาตูดดันขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ เข้ามุมไป ปึ๊บ อุด เขาอาจจะตัดนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็กินฟรีนะครับ เป็นเทคนิคที่ให้เอาไปพยายามเอาไปเล่นให้ชินนะครับผมแล้วก็จะแก้เกมเก่งนะครับผม ตรงนี้เรายังเข้าฮอตไม่ได้เลยนะครับเข้าฮอตตอนไหนก็แพ้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็แพ้เหมือนกันนะครับโดยเขาจะเดินตัวนี้นะครับแล้วก็ให้เรากินอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็กินนะครับสุดท้ายเราไปฮอตไม่ทันนะครับเราก็เป็นฝ่ายแพ้นะครับผม โอเค ถ้างั้นก็ เอาให้กินก่อนเลยนะครับเข้าฮอตไม่ได้ก็ให้กินก่อนเลยอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็เข้าฮอตกินนะครับ กินอย่างนี้ปุ๊บ เขาก็ตัดออกก็เป็นเสมอกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงแยกเดิมนะครับกลับไปดูตรงแยกเดิม นะ อุดนะครับไปแล้วนะครับอุดไปแล้วทางนี้ไปแล้วทีนี้มาทางนี้บ้างทางนี้ก็เสมอนะครับผม เดินมาปุ๊บ แล้วก็ขึ้นตัวนี้นะครับ เข้ามุมนะครับเข้ามุมปล่อยให้กินปุ๊บอย่างนี้ ไปดักไว้อย่างนี้เลยนะครับผม ยังไงก็ต้องมานะครับ แรกก็กินตัวนี้ก่อนนะครับ กินตัวนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็เบียดให้เขาหลบเข้ามุมนะครับ ตรงนี้ก็เสมอแล้วนะครับผมเดินต่อไปปึ๊บ ปึ๊บเข้าฮอต แล้วก็ย้อนกลับมาทีนึงนะครับหลอกล่อเขาเฉยๆนะครับหมากเสมอถ้าสมมุติว่าเขาเผลอเดินมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ฟาด2เลยนะครับ ถ้าไม่เผลอก็เสมอนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงแยกอื่นกันต่อ ครับก็ย้อนกลับมาทางนี้นะครับผม ทีนี้ไปแล้วนะครับทีนี้มาทางนี้บ้างทางนี้เราขึ้นนี่เลยนะครับผม เขาเดินได้อยู่ทางนี้กับทางนี้นะครับสองทางนะครับผม เรามาดูทางนี้ก่อนทางนี้เราต่อเลยนะครับผม ต่อไปเลยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับก็เป็นหมากเสมอนะครับผม เสมอเหมือนกัน ต่อมาปึ๊บปึ๊บนะครับ กินเข้าไป ต่อมาอีกนะครับตรงนี้ต้องเอาไปหมายเลข17ก่อนเลยนะครับเพื่อทำทางไม่งั้นเราจะเสียเปรียบนะครับผม ไปอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทำทางไปก่อนก็ได้เปรียบนะครับ นี่นะครับเข้าฮอตไปเลย ป้ายเข้าฮอตนะครับก็ต้องหลบก่อนนะครับ ไม่งั้นจะเสียเปรียบมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เสมอกันไปนะครับต่ออย่างนี้เลยก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงแยกอื่นกันต่อนะครับผม เพราะเขาทำอะไรไม่ได้นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเดินยังไงก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ถือว่าเสมอกันไปนะครับ โอเคกลับมาตานี้นะครับ ตรงนี้ไปแล้วตรงนี้บ้างนะครับตรงนี้ก็เสมอเช่นกันนะครับตรงนี้เราต่อเลยนะครับผม โอเค เดินมาเสร็จปุ๊บ เราขึ้นนี่เลยนะครับ เบียดนะครับอุดไว้นะครับผม แล้วก็ ให้กินอย่างนี้เลยนะครับให้กินอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นตาเดินตัวเดียวเลยนะครับที่สามารถเดินได้แล้วเสมอนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นตาเดินที่ถูกต้องนะครับผม อย่าไปแทรกนะครับอย่าไปแทรกเข้าฮอตแบบนี้นะครับจะแพ้ทันทีเลยนะครับผม เนี่ยนะครับแพ้เลยนะครับเข้าฮอตไปโดน2โอเคเพราะฉะนั้นให้เดินตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ต่อมาก็ไม่มีปัญหานะครับผมนี่ แล้วขึ้นอย่างนี้นะครับผมจะทำให้เสมอนะครับทั้งที่หมากเราเป็นรองนะครับผม แล้วก็ให้กินนะครับอย่างนี้เลย ปุ๊บนะครับ แล้วก็เข้าฮอต เขาอาจจะเดินตัวนี้ให้กินนะครับ แล้วก็เข้าฮอตนะครับกิน2ก็จะเสมอกันไปนะครับผมไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวเรากลับไปตรงแยกเดิม กลับมาทางนี้ใหม่นะครับ ตรงนี้บอกไปแล้วตรงนี้ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูทางนี้บ้างนะครับผม ทางนี้เราต่อเลยนะครับผมต่อทิ้งไปเลย เขาก็จะเดินมาตอนนี้ปุ๊บมาแล้วก็ไป แทรกแล้วก็เข้าอย่างนี้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บนะครับ มาอีกตอนนี้เราก็ เข้าไปไม่ได้ก็ต้องต่อให้กินก่อนนะครับผม ต่ออีก คราวนี้เราขึ้นตูดไปเลยนะครับผม เดินตัวไหนก็เสียเปรียบขึ้นตูดไปก่อน ต่ออีกแล้วฟึบ ไปเลยนะครับไปเข้าฮอตเลยนะครับนี่ ไปเข้าฮอต เดินตัวนี้มาบังไว้นะครับผมนะมาบังไว้ปึ๊บนี่ กันก็ต่อ เข้าฮอตไปเลยนะครับ ก็เอาฮอตออกมาตานี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ฮอตลงมาตานี้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเข้าฮอตเผลอนะครับเอาฮอตมาตานี้เสร็จเราเลยนะครับ เราต่ออย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อ2อีกทีหนึ่งนะครับก็ชนะนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เผลอ เขาอาจจะถอยฮอตไปนะครับแล้วก็ขึ้นฮอตขึ้นเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับผม ขึ้นเบี้ยขึ้นไปอีก นะเขาก็ต้องเอาเบี้ยมาบังไว้นะครับ เบี้ยมาบังแล้วก็ขยับฮอตมาตานี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาเดิน มาอย่างนี้นะครับทะเลทะล่ามาอย่างนี้เราก็2แลก2ชนะไปเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า เขาเดินฮอตนะครับ เราก็ให้กินอยู่ดีนะครับให้กินก็ เสมอไป ก็อย่างนี้เลยนะครับบีบเข้าไป บีบเข้าไปอย่างนี้นะครับผม บีบทางไหนก็ได้นะครับบีบเข้าไปแล้วก็ไปกินฟรีตัวหนึ่งนะครับก็เสมอกัน โอเคเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูตรงแยกเดิมนะครับผม มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเปิดกระดานใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปปุ๊บปกติเขาจะเดินตานี้นะครับ ตานี้นะครับแต่ทีนี้ไม่เดินละ จะเปลี่ยนมาเดินตานี้บ้างนะครับเดินตานี้บ้างถ้าเดินตานี้เราขึ้นตานี้เลยนะครับ จากที่เห็นนะครับเขาก็จะเดินได้อยู่2ทางนะครับก็คือทางนี้นะครับ1แล้วก็ทางนี้1นะครับผมเป็น2ทาง เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะครับผม เดินนี้เราก็ขึ้นนี่เลยนะครับผม ก็ขึ้นมาปุ๊บเราแทรกเข้าไปนะครับผม ตรงนี้เขาก็จะหลบได้นะครับหรือไม่หลบก็ได้นะครับได้2อย่างนะครับผมเดี๋ยวเราดู เขาไม่หลบก่อนนะครับผม เขาหลบก่อนนะครับพูดผิดอยู่เรื่อยเลย เอาละปุ๊บตอบอย่างนี้เลยนะครับต่อไป ตรงนี้นะครับเขาก็จะเดินได้2ทางเช่นกันนะครับก็คือทางนี้และก็ทางนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะครับผม ทางนี้เสร็จปุ๊บเราเบียดกิน อ้าวปุ๊บปุ๊บ แล้วขึ้นตูดไปเตรียมเบียดกินอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่นะครับเบียดกินเข้าไปเลย ปุ๊บ ปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปดักไว้อย่างนี้นะครับผม ขึ้นมาอีกต่อทิ้งนะครับผมอย่างนี้เลย ให้ทางเราได้เปรียบนะครับผม ขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับถ้าสมมุติว่าเขาเดินเข้ามา เราก็ยิง2ได้เลยนะครับผม ถ้าเขาไม่เข้าเขาอาจจะหลบนะครับ หลบถูกตัวด้วยนะครับเราก็ไป ก็ไม่มีอะไรนะครับหมากนี้ก็เป็นหมากเสมอนะครับผม มาตอนนี้จับกินเลยนะครับผมไม่เสียเวลาปึ๊บปึ๊บนะครับ ตรงนี้ก็แค่เอาฮอตออกมาก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูตรงแยกเดิมนะครับ กลับมาแล้วนะครับผม เมื่อกี้เดินตามนี้ไปแล้วนะครับผมทีนี้มาดูเดินทางนี้บ้างนะครับผม ทางนี้ก็เสมอเช่นกันนะครับผม เราเบียดเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับผม กินกินนะครับ แล้วก็ ต่อทิ้งไปเลยปุ๊บอย่างนี้ตัดปัญหาไปก่อนนะครับ ขึ้นไปปุ๊บนะครับ ปล่อยให้กินเลยปุ๊บ ปุ๊บนะครับ เขาก็อาจจะต่ออย่างนี้ ต่อเสร็จแล้วเราก็เบียดไปเข้าฮอตเหมือนเดิมนะครับผม แต่ตรงนี้เราต้องพยายามไปเข้าฮอตให้ได้2ตัวนะครับผม เข้าฮอตตัวเดียวเราจะเสียเปรียบมากๆนะครับ ก็ไล่เบี้ยขึ้นไปพยายามที่จะไปถึงฮอตให้ได้นะครับ ไล่เบี้ยขึ้นไปอีกปึ๊บนะครับ เพราะเบี้ยเขาลงไวมากนะครับผม เข้าฮอตไป ไม่ให้กินนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเขาเดินมาอย่างเงี้ยเดินเข้ามุมอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เจาะ2ไปอย่างนี้นะครับก็จะชนะเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเขาเดินเบี้ยมาปิด เดินเบี้ยมาปิดตรงนี้เราเดินตัวไหนก็ได้นะครับไปเข้าฮอตก็เสมอเช่นกันนะครับเดินตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเดินตัวนี้ก็ได้นะครับไปเข้าฮอตก็เสมอเหมือนกันนะครับผม เข้าฮอตไปเลย ก็เจาะ2ไปก็เสมอไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงแยกอื่นกันต่อนะครับผม จากนี้นะครับ เมื่อกี้หลบไปแล้วนะครับ คราวนี้ไม่หลบบ้างละมาตานี้ กิน กินนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไป นะครับอย่างนี้เลยนะครับเดินขึ้นไปอย่างนี้เลย หลบมาปุ๊บเราขึ้นตอนนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเดินได้อยู่2ทางเช่นกันนะครับผม ก็คือเดินตานี้นะครับ เสมอแล้วก็เดินตานี้แพ้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เสมอกันก่อน เราก็ต่อเลยนะครับต่อไปปุ๊บ เขาก็เดินขึ้นมา เราก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ปล่อยกินเลยนะครับไม่เป็นไรปล่อยกินไปปุ๊บ แล้วก็ต่ออย่างนี้นะครับ สวยงามเข้าไปนะครับผมนี่ มาปุ๊บ เบียร์ตามไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจ ไม่งั้นไม่ได้เข้าฮอตแน่นะครับ ไปปุ๊บเบียด หลบปุ๊บ ไปเข้าฮอตนะครับผม เอาตัวนี้ออกไปเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าเขามาจับตูดตัวนี้นะครับเขาจะแพ้นะครับผม โดยเรากินอย่างนี้นะครับผม กิน2แล้วก็กินนะครับเขาจะเดินเข้าฮอตไม่ทันนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่จับนะครับ เขามาจับตานี้แทนนะครับถ้าเขาไม่จับตูดตัวนี้นะครับ เขามาจับตานี้แทนตรงนี้เสมอนะครับผม แล้วก็ปล่อยกินปุ๊บ แล้วก็หลบอย่างนี้นะครับผม ก็จะเสมอกัน โอเคเดี๋ยวกลับไปดูตรงแยกเดิม ตรงแยกเดิมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เสมอบอกไปแล้วนะครับผมทีนี้ มาทางนี้บ้างทางนี้แพ้นะครับผมทางนี้แพ้เราหลบเลยนะครับผม หลบไปเลย ขึ้นมาอีกนะครับเราก็ขึ้นตานี้นะครับ เขามานี่เราก็ลงไปดีนะครับผม มาปุ๊บเบียดเข้าไป ตรงนี้นะครับเป็นตาเดินที่แนะนำเลยนะครับ เป็นตาเดินที่แนะนำเลยนี่นะครับ ไล่เขานะครับให้หนีนะครับแล้วเราก็กิน2โอ้ยขอโทษ เดินผิดต้องให้กินตัวนี้ก่อนเนาะปึ๊บนะครับแล้วก็กินตัว2นี่นะครับผม ปึ๊บนี่เลยนะครับ เขาก็ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับยังเข้าฮอตไม่ได้ก็อาจจะเดินเบี้ยมาก่อนนะครับ ส่วนเราสบายเลยนะครับ เตรียมตัวเข้าฮอตอย่างเดียว เข้าฮอตได้เลยปึ๊บ เขาก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับก็ต้องเดินเบี้ยขึ้นมาอีก เราก็ไปเข้าอีกตัวหนึ่งนะครับผม เป็นเพราะทีเด็ดเราเลยนะครับทำให้เราชนะเกมนี้ไปนะครับผม นะครับก็เข้าดักไว้เลยนะครับ เดินตัวไหนก็แพ้ทันทีเลยนะครับผม เดินตัวนี้นะก็กินอย่างนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเดินก็ไม่มีตาเดินนะครับก็อาจจะเดินให้กินให้กินก็เพื่อให้จบเกมนะครับผมอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาต่อกันนะครับหมากโจรก่อนนะครับ แล้วก็จะไปหมาก พุ่งหัวหมากมาตรฐานหลังแล้วก็หมากสามตัวเรียงก่อนนะครับแล้วก็ย่อส่วนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม